สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องคำควบกล้ำรอลอวนะคะดูต่อจากเมื่อวานให้ลูกเตรียมสมุดที่คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดนะคะมาวางไว้เลยแล้วก็ลองดูซิว่าอันไหนเป็นคำควบกล้ำอันไหนไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะแล้วนักเรียนจะเกิดความชำนาญมากขึ้นแน่นอนนะคะเพราะครูทบทวนให้นักเรียนด้วยหลายวิธีด้วยกันเลยมาดูนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้เล่นกันด้วย ไหนใครอยากเล่นกันแล้ว ยกมือหน่อยครับ โอ้โห ยกมือกันเยอะอย่างนี้ก็ไปเล่นกันเลยครับ คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะ ตุ้มปัง เสียงดังกังวาน
ทีนี้นักเรียนลองเขียนไปซิเมื่อวานจำได้ไหมว่า จากปริศนาคำทายอันนี้คำตอบคืออะไรลูกไม่ต้องเขียน บทร้อยกลองนี้นะคะเขียนเฉพาะคำตอบ นะคะเขียนว่า1แล้วก็ตอบอะไรเขียนเลยค่ะ ครูรอนะ
ครูขาเขียนวันที่ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเขียนวันที่ได้เลยค่ะคุณครูรอนะลูกนะ เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วก็เขียนเลข1 2 3มีทั้งหมด5ข้อนะคะลูกเตรียมไว้เลย นะคะเดี๋ยวครูจะให้ตอบนะคะปริศนาคำทายที่เป็นคำคล้องจองแล้วก็คำตอบก็เป็นคำควบกล้ำ
ครูคะ สมุดใช่ไหมคะ
ค่ะในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะลูก
ครูคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม
22
พุทธศักราช 2564 วันอังคารที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ
ครูขาเขียนวันที่เสร็จแล้วเขียนอะไรต่อคะ
เขียนข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ไว้เลยค่ะ
เขียนถึงห้าข้อใช่มั้ยครับ
ครับเขียนเสร็จแล้วครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะลูก
เขียนเสร็จแล้วครับ
ครับรอเพื่อนนะ
เสร็จแล้วครับ
ครับเสร็จแล้วกด1ให้คุณครูได้เลยคุณครูจะได้รู้ว่าลูกเสร็จแล้วแล้วก็รอเพื่อนนะ น้องซีเสร็จแล้วนะคะเตรียมสมุดเรียบร้อยแล้วกด1ให้คุณครูด้วยนะคะ ทีนี้คนไหนยังไม่เสร็จนะคะกด2ให้คุณครูค่ะเดี๋ยวคุณครูจะทวนคำถามให้ใหม่นะ ใครยังไม่เสร็จเตรียมสมุดไม่เสร็จกด2ให้คุณครูค่ะลูก ใครยังไม่เสร็จกด2ใครเสร็จแล้วกด1นะคะใครยังไม่เสร็จกด2ใครเสร็จแล้วกด1มาทวนคำถามใหม่นะลูกนะ
คำทายแรกนะ ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะ ตุ้มปัง เสียงดังกังวาน
ฉันคืออะไร ตีได้เสียงดัง ตุ้มตะตุ้มปังเสียงดังกังวานลูกตอบอะไรเขียนลงไปเลยค่ะในข้อที่1ใครตอบเสร็จแล้วกด1ให้คุณครูด้วยนะคะ เก่งมากเลยหลายคนเสร็จแล้ว มาต่อข้อต่อมานะคะลูก ฟังดีๆนะ
และฉันในที่นี้ก็คือกลองครับ
กลองนะคะใครตอบถูกขีดถูกได้เลย
ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหว่าน สองเขาน่ากลัว
ฉันคืออะไร สัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคลาดหวาน สองเขาน่ากลัว ลูกตอบอะไรเขียนลงไปเลยค่ะ อย่าลืมเช่นเดิมนะคะ เสร็จแล้วกด1ให้คุณครูด้วย แล้วเดี๋ยวเวลาเขาเฉลย ถ้าถูกลูกก็ขีดถูก ถ้าผิดลูกก็กากบาทผิดนะคะ แล้วก็เขียน อันที่ถูกไว้หลังเครื่องหมายผิดไม่ต้องลบนะลูกนะ เสร็จแล้วกด1ให้คุณครูด้วยนะคะลูก คุณครูจะได้รู้ว่าลูกเสร็จแล้วจะได้ไปต่อนะคะ
คุณครูขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ค่ะ ลูกมาแล้วลูกแจ้งคุณครูด้วยนะ เดี๋ยวครูจะรอลูกนะลูกนะ เพื่อไปข้อต่อไปนะคะ ดูเฉลยนะคะว่าเป็นอะไร
มาดูกันนะครับว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่า และฉันที่เป็นสัตว์ใหญ่ใช้งาน ไถนาคราดหวาด สองเขาน่ากลัวก็คือ ควาย ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อสองข้าง วัวควายลากไป
ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อลากข้าง งัวควายลากไป ตอบสิคะว่าเป็นอะไร เสร็จแล้วกด1ให้คุณครูนะคะลูก หลายคนเสร็จแล้ว ฉันคืออะไร เอาไว้เดินทาง สองล้อลากข้าง งัวควายลากไป ตอบมาเลยไม่ต้องกลัวผิดนะคะ แต่ครูใบ้ให้ว่าเป็นคำคล้องจอง ไม่ใช่ เป็นคำควบกล้ำ
เสร็จแล้วครับ
ค่ะเสร็จแล้วกดหนึ่งเลยค่ะลูกเสร็จแล้วกดหนึ่งเลยค่ะ เสร็จแล้วกดหนึ่งในช่อง พิมพ์ข้อความนะคะลูกเอาไปต่อกันนะคะ
นึกออกไหมครับว่าฉันคืออะไร และฉันในคำทายนี้ได้แก่เกวียนครับ
ตอบว่าเกวียน ใครถูกขีดถูกใครผิดขีดผิดเลยค่ะ
ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน
ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน หลายคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะลูกนะ
ได้เวลาฟังเฉลยกันแล้วนะครับ ฉันคืออะไร ฟันไม้ในป่า แผนที่ไทยหนา รูปร่างคล้ายฉัน ก็คือขวานนั่นเองครับ
ขวาน ข้อต่อมาเลยค่ะ
ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งาม นับ1 2 3 เก็บภาพ เก็บวิว
ฉันคืออะไร ถ่ายรูปได้งามนับ1 2 3เก็บภาพเก็บวิวคืออะไรคะเขียนลงไปเลย หลายคนเสร็จแล้วไปต่อกันนะคะ
มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่าฉันคืออะไร เฉลยก็คือ กล้องถ่ายรูปครับ
กล้องถ่ายรูปค่ะมาต่อมานะคะ
และสุดท้ายพวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน
พวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน นะคะย้ำว่าเป็นคำควบกล้ำนะลูกดูซิคำควบกล้ำมีอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพวกเขาคือใคร เลือดเนื้อเชื้อไข ไม่อาจห่างไกล สายเลือดเดียวกัน
คุณครูครับต้องเขียนข้อ6ไหมครับ
มีแค่5ข้อลูก หลายคนก็ตอบเสร็จแล้ว มาดูนะคะเฉลยอะไรเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูนะคะว่าเฉลยอะไร
ครูคะทำไมของลูกเป็นหกข้อคะ ใช่ค่ะ
หกข้อเอาดูนะเดี๋ยวครูทบทวนให้
ใช่
ถ้ามีข้อที่6ก็เพิ่มข้อที่6ไปได้เลยนะลูก
ค่ะ
ดูข้อนี้นะ
มาดูกันนะครับว่าจะทายถูกไหมว่า เฉลยก็คือ ครอบครัวครับ
ครอบครัวเดี๋ยวทุกข้อจะมีรวมให้เฉลยให้ลูกนะคะ
น้องๆลองทายสิครับว่าคำว่ากลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูปและครอบครัวเป็นคำอะไร ระหว่างคำควบกล้ำกับคำประสม
เป็นคำอะไรคะทั้งหมดนี้กลองเกวียนขวานควายครอบครัวกล้องถ่ายรูประหว่าง
คำควบกล้ำค่ะ
ควบกล้ำค่ะเป็นคำ
คำควบกล้ำกับคำผสมเป็นคำอะไรคะลูก
ควบกล้ำ
คำควบกล้ำ
เป็นคำควบกล้ำ มาดูต่อนะคะ
คำตอบก็คือ กลอง ควาย เกวียน ขวาน กล้องถ่ายรูป และครอบครัว เป็นคำควบกล้ำครับ มาถึงตอนนี้น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคำเหล่านี้ถึงเป็นคำควบกล้ำ ถ้าอย่างนั้นเรามารู้จักกับคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันโดยมีพยัญชนะรอเรือลอลิงวอแหวนอยู่ตำแหน่งที่สองเวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกันเช่นคำว่าครอบครัว กลอง ขวาน เรามาดูการออกเสียงคำควบกล้ำจากตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะครับเช่น ปรบมืออ่านว่าปรบมือ ครอบครัวอ่านว่าครอบครัว ข้าวเกรียบอ่านว่าข้าวเกรียบ พริกอ่านว่าพริก ขลุยอ่านว่าขลุย คราวนี้คนเก่งลองดูบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วลองหาดูนะครับว่ามีคำควบกล้ำซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง มือขวากวัดแกว่ง ไม้กวาด จากกวาดให้สะอาดจงได้ กวางอยู่ใต้ต้นกลางทุ่งกว้างไกล ควายคว้าไขว่หวิดขวากคว้างเกะกะ
เตรียมตัวนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับหาเจอกันไหมเอ่ย เรามาดูกันนะครับว่าคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรอง
มาแล้วเตรียมตัวตรวจเลยนะลูก
มีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มจาก ขวา กวัดแกว่ง กวาด กวาง กลาง กว้าง ไกล ควาย คว้า ไขว่ หวิด ขวาก และขวาง
เอาตรวจดูค่ะตัวที่เป็นสีส้มๆอันนี้คือคำควบกล้ำลูกดูของลูกนะคะเมื่อวาน ถูกไหมลองตรวจดูนะคะแล้วก็รวม
ถูกหมดเลยค่ะ
เก่งมากคนที่ถูกไม่หมดก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะลูกนะเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองนะคะให้ลูก ขีดถูกขีดผิดแล้วก็เขียนคำที่เป็นคำควบกล้ำหลังเครื่องหมายผิดของลูกได้เลยนะคะหรือว่าที่ว่าง นะคะ มีคำว่าขวา กวัดแกว่ง กวาด กวาง กลาง กว้าง ไกล ควาย คว้า ไขว่ ขวิด ควาก ขวาง ตรวจเรียบร้อยแล้วกด1ให้คุณครูนะคะลูก ตรวจเรียบร้อยแล้วกด1ให้คุณครูด้วยนะคะ หลายคนเรียบร้อยแล้วไปต่อนะลูกนะ
เพื่อความแม่นยำน้องๆลองหาคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองต่อไปนี้นะครับ ปลายขวัญใจมันกล้า มัน ขาวยาวใหญ่ ตีกรอกเคาะไม้ เมื่อช้างใหญ่เกรี้ยวกราดมา และคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในบทร้อยกรองนี้ได้แก่คำว่า
คำควบกล้ำที่อยู่ในบทนี้มีคำไหนบ้างตอบพร้อมๆหน่อยสิลูกตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลายขวัญ
ลายขวัญ
ขวาน
ค่ะ
อะไรอีกลูก
ใหญ่ครับ
ใหญ่
กล้าใช่ไหมคำว่ากล้าใช่ไหมกล้าด้วยไหม
ค่ะ
เอาเรียงลำดับเลยลูกอะไรอีกคะ
ใหญ่
ยาวใหญ่
ใหญ่คำควบกล้ำไหม
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่คำควบกล้ำไหมลูก ใหญ่ไม่ใช่คำควบกล้ำนะคะใหญ่เป็นคำหอนำค่ะลูกแล้วก็อะไรอีกคะพอบรรทัดที่สอง
ตี
เกราะ
กรอ
ตี
อะไรอีก
เกราะค่ะ
เกราะแล้วก็อะไรอีกลูก
กลา
เปรี้ยว เอามาดูว่าตอบถูกไหมเอามาดูว่าลูกตอบถูกไหม
ขวัญ และเกรี้ยวกราด
ถูกจริงๆด้วย
เรามาเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ อีกสักบทนะครับ ว้าไกวกรอไหมเส้น ใส่กล่องเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ ทำกลดด้วยผ้าไหมนำมาให้พระใช้อยู่ ใช้ควายไปลากเกวียนมาแลกเปลี่ยนพริกหมากพลู ฝนพรำพร่ำเรียกหนูให้กลับบ้านอย่าไปไกล หาเจอ
ดูนะคะ บรรทัดแรกคำไหนเป็นคำควบกล้ำบ้างคะลูก
ขวานค่ะ
ฟ้
ขวา
ใหญ่ครับ
ควาย อะไรอีกคะลูก กลอ
เวียน
บรรทัดแรกไหมไม่ใช่นะคะลูกไหมเป็นคำหอนาม
หอนำ
มอ
งอ
มีคว้ามี
เวียนครับ
เอาทีละบรรทัดนะลูกนะบรรทัดแรกคือ
ไขว่ กรอ
ขวาไขว่
ควายไขว่กอ
กลอ
กลอค่ะ
ลองดูนะคะพอบรรทัดที่สอง
กล้อง
กลอง อะไรอีกคะ
กลอง
กลุ่ม
กลุ่มบรรทัดที่สาม
กลุ่มค่ะ
โกรธ
บรรทัดที่สาม
แล้วก็กลุ่มค่ะ
กรด
ค่ะกรด
กลด
บรรทัดที่สี่
ละค่ะ
นะ
ระ บรรทัดที่ห้า
ควาย
ควาย
เกียน
เปลี่ยน
ควา
เปลี่ยน บรรทัด
ค่ะ
เกวียน
เปลี่ยน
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 มา
พลิก
ค่ะ
มา
ค่ะปูค่ะ
ปูค่ะ
คอยดูนะเดี๋ยวว่าหมากกับพลูใช่ไหมจำไว้นะต่อไปบรรทัดที่ ลงมาค่ะ
ลำ
พระ
ลำ ลำ
ผลพรำพร่ำ
พรำพร่
ลำพร่ำ
พร่ำค
บรรทัดสุดท้ายค่ะ
ไกล กลับ
บรรทัดสุดท้าย
กลับ
กลับ
ำ
ไกล
ไกลเอามาดูทีนี้มาดูนะคะเก่งมากเลยนักเรียนช่วยกันตอบผิดถูกไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาดูว่านักเรียนเข้าใจถูกไหม มาดูนะ
ไหมครับว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันนะครับว่าจะตรงกันหรือเปล่า และคำควบกล้ำที่อยู่ในบทร้อยกรองนี้คือ ไขว่ กรอ กล่อง กลุ่ม กลด พระ ควาย เกวียน เปลี่ยน พริก พลู พรำ พร่ำ กลับ และไกล
ดูค่ะมี ไกว กลอ กล่อง กลุ่ม กลด พระ ควายเกวียนเปลี่ยนพริก พลูหมากไม่ใช่นะคะ พร่ำพรำกลับ ไกล
อ้าว
เอาไปต่อนะ
เรามาทบทวนคำควบกล้ำกันนะครับ คำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน โดยมีพยัญชนะรอเรือ ลอลิง วอแหวน อยู่ตำแหน่งที่สอง เวลาออกเสียงจะออกเสียงควบกัน เช่น ครอบครัว กลอง หวาน วันนี้น้องๆก็ได้รู้จักกับคำควบกล้ำไปแล้ว ก็อย่าลืมนำไปทบทวนแล้วนำมาใช้ในการพูดและการเขียนให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะครูได้ ให้นักเรียนรู้จักเลือกคำควบกล้ำตามที่นักเรียนเข้าใจ นะคะวันนี้ให้นักเรียนเลือกคำควบกล้ำตามที่นักเรียนเข้าใจแล้วก็ได้เฉลยคำควบกล้ำที่ลูกทำแบบฝึกหัดเมื่อวานนะคะ เอาใครมีอะไรจะถามคุณครูไหมเกี่ยวกับคำควบกล้ำ มีไหมคะ มีไหมคะใครยังไม่เข้าใจทำไมเมื่อกี้คำว่าหมาก ไม่ใช่คำควบกล้ำ หมากเป็นคำ
เพราะมันเป็นหอนำค่ะ
ลูก เพราะเป็นคำหอนามนะคะเดี๋ยวนักเรียนได้เรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คำควบกล้ำที่คุณครูนะคะลองทดสอบนักเรียนหลายๆคนเข้าใจส่วนคนที่ไม่เข้าใจยังไงก็นะคะลองดูคลิปทบทวนหลายๆครั้งที่คุณครูส่งไปนะลูกนะแล้วก็ลองเลือก
เป็นหอนำ
นะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะกดจุดแล้วก็ลองเลือกคำควบกล้ำดูนะคะแล้วลูกจะเก่งเองนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ